สบายดี สบายดี ไปงานคือเก่ามื้อนี้ นี่ เนาะ มางานสายเนาะมื้อนี้ มางานบ่ทัน ตื่นสาย มางานคู่มื้อเนาะพี่น้องเอ้ย เอา แต่ตอนเช้าก็มาทุกเช้า เลิกงานแล้วก็เมือ เมือนอน ตื่นนอนก็มาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วแล้วก็เมือนอน <laughs> มีแต่แบบนี้เนาะ ซุมื้อเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้แหละ ก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ชีวิตวัยรุ่น มางานก็มาช้าแน่ นี่ก็ไปทันแน่ มาบ่ทันแน่ เรื่องธรรมดาเนาะ อยู่เมืองไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลายพี่น้อง แถวริม แถวคลองน้ำเนาะ น้ำนี่ น้ำเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ฝนตกหน่อยเดียวนึงนะ ท่วม น้ำมันก็จะท่วมเนาะ อยู่ไทย ป้า งึดหลาย คันตกแฮงจักสิส่ำใด น้ำหลายหลายเนาะ น้ำคลอง คือสิมีปลาเนาะพี่น้อง ปลาคือสิหลาย ตามเบิ่ง โอ้ ฮ้อนเนาะ ฮ้อนแฮงอีหลี ยังหาบ่ฮ้อนเนาะ น้ำก็หลายหลาย มื้อนี้เราไปงานคือเก่า ไปงานคือเก่าพี่น้อง สูงเนาะ อันนี้ก็มันจัก อันนี้ต่ำจักค่อยสูงเนาะ ไปก็จะมาจักวิทย์เนาะ เราก็มารอรถ รอรถข้ามทาง อ้อ รอรถข้ามทางกัน หลังจากที่ข้ามมาได้แล้ว มันก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อ๋อ คนเนาะ อ๋อ หลายเด้รถ เฮ้ย เฮ้ย เกือบรถตำเนาะ เกือบรถชนคอเนาะ <laughs> รถชนคอเป็นตาและ ตายแล้ว ยังไม่ได้เฮ็ดงานเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดี ฮอดเฮ็ดงานแล้ว